อีหลีเนาะหนูเนาะ มันได้อีหลี มันบ่มีคนเห็นเอ้าผู้ติดตามมันต้องถึงก่อนไง
บ่
แมนของเขามีผู้ติดตามล้านล้านหกล้านหกล้านหกเออ
เออ โอ้มันจังได้
แมนมันจังได้เพราะมันต้องมีผู้ติดตามครบล้านหาปุ๊บเนี่ยเขาเพิ่งผ่านโปรโมชั่น
บ่
มันครบล้านหกพอดีมันก็เลย
เฮ็ดได้
แมนให้ได้
เออ
แมนครับ
แม่เห็นยายกับหลานหนึ่งอยู่ที่ร้องเพลงอ่ะ
เออ
ย่าเพิ่นเฒ่าๆร้องเพลงเสียงดี
นั่น อุ้ย แมนเดือนหนึ่งมันมาได้เท่าไหร่นี่เต้นอยู่จะมีบางคนนี่
อือ
แมนครับเขามีผู้ติดตามหลายๆ มา เต้นเลย
แม่ตัวแม่บ่
ว้ายจิมันตัวหยังเต้นปุ๊บมันก็ขึ้นเป็นเงินแหน่ เอาเดี๋ยวเขาสิกดออกมาให้แม่บังเลยแล้วเขาสิกดเอาเงินสดให้แม่บังเลยเด้อเออเดี๋ยวนี้จบไรนี่ปุ๊บเขาจะว่างปุ๊บแล้วก็เอาเต้นเธอใส่ก่อนมาเต้นเธอใส่เดี๋ยวค่อยไล่อีกเนาะวันนี้เอาสนิทก่อนหนึ่งสองสามติ๊กตอกติ๊กตอก เดี๋ยวเบิ่งก่อนได้บ่เนาะ AI มันจะจับบ่เนาะแม่เดี๋ยวถ่ายเบิ่ง AI ก่อนเด้อนาน
โอ้ย
เฮ้ย
สอยทองเสร็จบักไงเลย
โอ้ สอยทองเป็นบักไงนะครับสำนีกันนะครับทุกคนครับบ๊ายบายครับ